สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ วันนี้มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกครับ มาดู ต้นไม้เล็กบนตอไม้ใหญ่ครับ เป็นตอเก่าของต้นไม้ประดู่ แต่ว่ามันกลับมีต้นไม้ต้นเล็ก ซ้อนขึ้นอยู่ข้างบน เพราะว่าระยะเวลายาวนานที่เขาถูกตัดไปเนี่ย มันก็มีใบใบไม้อะไรเนี่ยร่วงหล่นลงมาในตอเนี่ยกลายเป็นเศษดินเศษอะไรแล้วก็ เผอิญมีลูกไม้มาหล่น อยู่ในตอเนี้ย ก็เลยเกิดเป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งซ้อนอยู่ อาจจะไม่ค่อยชัดเพราะแดดมันจ้า ต้นไม้ก็ ลักษณะคล้ายๆ ใบเขาคล้ายใบสะเดาครับ ขอบใบมี เป็นริ้วๆ แล้วก็มีรอยหยักคล้ายๆใบเลื่อยหรือฟันปลาครับ มันก็ไม่ใช่ของแปลกหรอกครับแต่ว่า เป็นของปกติธรรมดาแต่ว่า เราก็ไม่ค่อยได้พบเห็นกันบ่อย มันต้องอาศัยระยะเวลา ของต้นไม้ต้นใหญ่ที่ถูกตัดไป จนเขาผุ เกิดเป็นโพรงแล้วก็มีใบไม้ ร่วงหล่นลงมาทับถมกลายเป็นเศษดิน แล้วก็มี เมล็ดของลูกไม้พัดหล่นลงมาในตอนี้พอดี ตอนี้เป็นตอไม้ประดู่ครับ สังเกตดูเขาจะมีรอยร่องน้ำไหลครับ ไม้ประดู่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ครับก็เก็บภาพนำมาฝากให้ เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ได้ดูได้ชมกันครับ ต้นไม้เล็กบนตอไม้ใหญ่ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ